คลิปนี้เป็นการรีวิวตัวนี้นะ Matador Beta Lock ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้โคตรเท่ มันก็คือเหมือนเป็นคาราบิเนอร์อ่ะนี่ตรงนี้สามารถกดเพื่อ สามารถล็อกเข้ากับอุปกรณ์ต่างๆของเราได้ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่ามันใช้ทำอะไรได้นะ แล้วเดี๋ยวค่อยเจาะ detail อีกทีหนึ่งมันก็คือคาราบิเนอร์นี่แหละ เราก็สามารถติดกับจุดที่มันเอาไว้ห้อยคาราบิเนอร์ เช่น Alpaka Element Tote ตัวยอดฮิตเลยนะเนี่ยมันจะมีจุดติดคาราบิเนอร์ที่แบบบางทีมันหาคาราบิเนอร์ที่จะใส่ตัวนี้ยากแต่ตัวนี้ใส่ได้ นี่เนี่ยพอเป็นอย่างนี้ถามว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรมันก็ใช้ห้อยของได้เวลาที่แบบมีของ extension อย่างเงี้ยเราก็สามารถห้อยเพิ่มเติมได้เนี่ยเราก็ใส่ถุงใส่อะไรเราก็ใส่เข้าไปในนี้ได้อะผมใส่ให้ดูสมมุติเราอยากจะติดตัวนี้เข้าไปใส่ใหญ่ๆให้ดูเลยปุ๊บเนี่ยเราก็ห้อยมันเพิ่มเข้าไปได้เนี่ยมันสามารถห้อยอะไรเพิ่มเติมเข้าไปก็ได้ หรือจะไปห้อยกับ Alpaka Metro Sling V2 นะก็สามารถห้อยได้เหมือนกันเนี่ยมันก็จะมีจุดห้อยอย่างเงี้ยพวกเนี้ยเนี่ยปุ๊บแค่นี้เลยเป็น decorate หรือจะเอาไว้ห้อยนู่นห้อยนี่รวมไปถึงพกเป้เนี่ยเขาก็ชอบติดกันนะเอาไว้เผื่อห้อยสรรพสิ่งนะเวลาต้องแบบไปต่างประเทศไปอะไรเงี้ยบางทีเราก็มี hook นี่ไว้นิดนึงเพื่อเอาไว้เผื่อห้อยของก็จะเป็นคาราบิเนอร์แต่ว่าดีไซน์มันเท่อะหรือจะห้อยด้านหน้าตรงสายเป้แบบนี้มันก็จะมีพวกจุดห้อยนะแล้วก็ห้อยตรงนี้ก็ได้เวลาเราสะพายมันก็จะอยู่ตรงเนี้ยบางทีเราก็จะเอาไว้ห้อยนู่นห้อยนี่มันเหมือนแบบอุปกรณ์อเนกประสงค์ของคนเดินทางทีนี้ความพิเศษของมันก็คือดีไซน์ของมันเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นคือมันมีความใหญ่พอสมควรคือคาราบิเนอร์หลายตัวเนี่ยมันก็อาจจะแบบไม่ได้ใหญ่เท่านี้นะอย่างหนึ่งเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นอลูมิเนียม space grade ถ้าเอาตามสเปคนะไอตัวเนี้ยก็จะเป็น Forged 6061 อลูมิเนียมนะดูดีมีชาติตระกูลเขาเรียกว่าเป็น space grade นะก็คือแบบใช้ในพวกแบบงานอวกาศแล้วเนี่ยดูแบบพวกสกรีนนี่แบบทำมาดีมากอันนี้คือโลโก้ Matador เขาดูงานอ่ะผมให้ดูงาน detail ใกล้ๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยมันดูแบบ ทนทานอ่ะใช้ได้แน่นอนคาราบิเนอร์ถูกๆอ่ะใช้บางทีแบบงอนิดเดียวหักละอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ย แข็งแรงแน่นอนแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่พิเศษของไอ้ตัวนี้คือว่ามันมีล็อกมาให้ด้วยซึ่งตัวล็อกของมันเนี่ยจะเป็น TSA ด้วยนะก็คือสามารถปลดล็อกได้ถ้ามีกุญแจ TSA กุญแจ TSA ก็เหมือนพวกที่เราเห็นตามกระเป๋าเดินทางอะแต่ว่ามันมีหลายแบบนะกุญแจ TSA ไม่ใช่ว่าได้ตัวนี้ไปแล้วจะไปเปิดกระเป๋าคนอื่นได้นะกุญแจ TSA เนี่ยมันก็มีหลายแบบอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแค่แบบหนึ่งของ TSA เป็นสเปคหนึ่งของ TSA เพราะนั้นไม่ใช่ว่าเฮ้ยซื้ออันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเราเอาไปเปิดกระเป๋าชาวบ้านกันดีกว่าไม่ใช่นะเขาก็จะให้เป็น2ดอกนะเวลาเราได้มาแล้วก็แยกไว้ละกันอย่าให้หายเนี่ยเวลาเราจะล็อกใช่ไหมแล้วก็กดเข้าไปแล้วเราก็หมุนล็อกแค่นี้เลยพอเป็นอย่างนี้เสร็จมันก็จะ ไม่สามารถกดออกได้ละถ้าจะเอาออกก็ต้องขันอีกทีหนึ่งปึ๊บแบบนี้ มันเอาไว้ใช้ในโอกาสไหนมันก็ใช้ได้หลายโอกาสบางทีใช่ป่ะเราแบบว่าไปต่างประเทศที่แบบมันอาจจะต้องวางของไว้บนรถไฟแล้วรถไฟมันก็แบบพอจะมีพวกราวพวกรางอะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่มันสามารถพอจะล็อกได้สมมติเราเอากระเป๋าวางไว้ข้างบนแล้วทีเนี้ยบางทีถ้าไปต่างประเทศมันจะมีพวกแบบแอบมาหยิบกระเป๋าเราอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็สามารถล็อกไว้ เนี่ยเกี่ยวไว้อย่างเงี้ยปึ๊บ เอาเข้าราวหรือว่าถ้าอยู่อย่างเงี้ยคนก็ไม่ที่หยิบง่ายนะมันก็ต้องแบบค่อยๆเอาออกมาเป็นเหมือนแบบฟังก์ชันหนึ่งในการช่วยป้องกันไม่ให้ใครมาแอบแบบหยิบกระเป๋าเราไปได้ง่ายๆแล้วมันก็จะมีอุปกรณ์เสริมของ Matador นะเป็นเหมือนแบบโซ่ลวดอะไรเงี้ยซึ่งสามารถเอามาใช้ด้วยกันได้แต่ว่าเอาจริงผมไม่ค่อยซีเรียสกับตรงนั้นผมซื้อมันเพราะเป็นคาราบิเนอร์นี่แหละมันก็ได้ฟังก์ชันเรื่องของการเป็นกุญแจล็อกมาด้วยนะเผื่อใครอยากเอาไปใช้มันในแง่ความเป็นกุญแจล็อกเนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะแต่ผมว่าความเป็นคาราบิเนอร์ของมันเนี่ยเท่แต่ว่าราคาก็อาจจะสูงซะหน่อยนะเพราะว่าด้วยวัสดุแล้วก็ด้วยแบรนด์เขาด้วยแหละตัว Matador นะใครสนใจก็สอบถามหรือสั่งซื้อเข้ามาได้นะที่ Line @ilovetogo หรือทาง Facebook Messenger ก็ได้ช่องทางอื่น www.ilovetogo.com/shop Line Shop TikTok Shop Shopee Lazada สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางนะแล้วก็ยังไงก็ตามก่อนสั่งซื้อสินค้าตัวไหนจากทาง iLoveTogo เราอยากให้คุณทักเข้ามาก่อนนะที่ Line @ilovetogo เพราะบางทีอาจจะมีโปรโมชั่นบางอย่างอยู่คุณไม่ต้องไปนั่งไล่หาคุณถามเข้ามาเดี๋ยวแอดมินเขาตอบคุณเองโอเคครบถ้วนเรียบร้อยเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับผม